ไปดูการเคลื่อนไหวนอกสภาบ้างคุณผู้ชม แต่อันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตย อันนี้คือกลุ่มของ P-Move แล้วก็ Save บางกลอยที่เขาปักหลักอยู่ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างๆทำเนียบรัฐบาลเรียกร้องในส่วนเรื่องของสิทธิทำกินของเขานะครับ เมื่อวานนี้เขาก็มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยสันติวิธี หนึ่งในวิธีการแสดงออกของเขาก็คือโกนหัวเรียกร้องสิทธิ์นี่แหละครับ เมื่อวานนี้กลุ่ม Save บางกลอยนะครับนี่ฮะ เขาก็เนี่ยได้ทำการโกนผมเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เรียกร้อง ข้อตกลง สี่ ข้อ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ขอเป็น เอ็ม โอ ยู เป็นข้อตกลงลอยๆ แบบครั้งที่แล้ว แล้วมันก็ไม่แก้ปัญหาวนกลับมาแบบนี้อีก คราวนี้เนี่ยขอให้เป็นหนังสือที่ลงนามโดยนายกรัฐมนตรี หรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี คืนสิทธิที่ดินให้กับชาวบ้านเลยนะครับ และวันนี้จะมีประชุมครม.ใช่ไหมครับ เขาขอให้ข้อเรียกร้องสี่ข้อของเขาเนี่ยเข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้เลย ส่วนเรื่องคดีที่จะมาตั้งข้อหากับเขาเนี่ยก็จะต้องชะลอออกไปก่อนด้วย กลุ่มภาคี Save บางกลอยเมื่อวานนี้เขาร่วมกับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move อ่านข้อเรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรี ให้แก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการโกนหัว โดยคุณพัชระคำชำนาญ คณะทำงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยบอกว่า เครือข่าย Save บางกลอยและ P-Move ขอแสดงข้อเรียกร้อง สี่ ข้อ หนึ่ง ก็คือให้นายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหากรณีชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอย ทำหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริง คืนสิทธิ์ให้กับชาวบ้าน ต้องดำเนินการแล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันเนื่องจากที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณวราวุฒิศิลปะอาชาไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งกรรมการแยกขึ้นมาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะ และต้องลงนามโดยนายกรัฐมนตรี ขีดเส้นเดดไลน์ไว้ สามสิบ วัน ข้อที่สองครับ ให้รองนายกรัฐมนตรีประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานกรรมการแก้ไขปัญหา P-Move เนี่ยเปิดประชุมอย่างเร่งด่วน เนื่องจากที่ผ่านมาประชุมไปแค่หนึ่งครั้งเอง เหมือนทำเป็นพิธีแล้วก็มีประเด็นปัญหากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเด็นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย ข้อเรียกร้องที่สาม ให้นำผลการประชุมเนี่ยนะครับเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันนี้เลย ข้อสี่ ให้พนักงานสอบสวนก็คือตำรวจชะลอการส่งดำเนินคดีเนี่ยชะลอการส่งสำนวนไปที่อัยการ จนกว่าจะแก้ไขปัญหาเสร็จ ทางกลุ่มบอกว่าถ้ายังไม่ได้ข้อยุติ ก็จะตั้งหมู่บ้านเหมือนที่กลุ่ม People Go Network ตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยทางของบางกลอยเขาก็จะตั้งเป็นหมู่บ้านเคียงข้างกันไป จนกว่าที่จะเสียงของเขาจะได้รับการตอบรับนะครับ เมื่อวานนี้ในช่วงเย็นที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็มาร่วมด้วยแล้วก็ขึ้นพูดด้วยนะครับโดยมาตรงที่ส่วนของชาวบางกลอยเรียกร้องสิทธิทำกินเนี่ยเป็นหลักพอจบจากตรงนี้แล้วเนี่ยถึงค่อยเดินพูดคุยแล้วก็เดินยาวไปจนถึงส่วนที่เรียกร้องเกี่ยวกับการเมืองคือหมู่บ้านทะลุฟ้าแต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นพูดอะไรอย่างเป็นทางการส่วนที่ขึ้นพูดเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยเป็นส่วนของ Save บางกลอยตรงนี้ มาดูบรรยากาศช่วงหนึ่งที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าไปที่ถนนพระรามห้าข้างศาลกรมหลวงชุมพร เพื่อทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม พี มูฟ แล้วก็ภาคี Save บางกลอยนะครับคุณธนาธรได้ขึ้นเวทีกล่าวตอนหนึ่งว่า คนกะเหรี่ยงบางกลอยอยู่ในพื้นที่มานานก่อนกฎหมายจะออกก่อนจะมีอุทยานเสียอีกสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่เห็นคุณค่าของประชาชน กฎหมายล้าหลังบอกว่าคนอยู่กับป่าไม่ได้แต่เราเชื่อว่าคนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ ป่าใดที่มีชุมชนจะเป็นป่ายั่งยืนป่าที่ไม่มีชุมชนมักเป็นป่าไม่ยั่งยืน มีหลายคนถูกคุกคามดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมต้องมาชุมนุมกันอยู่ในที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นการประท้วงของคนที่มาด้วยความเดือดร้อน ข้อเรียกร้องของพวกเขาไม่ได้ยาก ที่เขาบอกว่าไม่รับเป็น เอ็ม โอ ยู เฉยๆเพราะว่า เอ็ม โอ ยู เฉยๆเนี่ยมันไม่มันไม่มีผลทางกฎหมายต้องการให้เกิดความหนักแน่นจากผู้มีอำนาจไม่เอาแค่ลมปากที่อยากจะฉีกเมื่อไหร่ก็ได้ ต้องการให้มีการรับรองโดยมติของครม.ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาข้อผิดพลาดและหยุดดำเนินคดีกับทุกคนหยุดคุกคามในทุกกรณี ตัวเองจึงมาให้กำลังใจชาวบางกลอย ทีนี้นอกจากบางกลอยแล้วเนี่ยคุณธนาธรบอกว่ากรณีลักษณะแบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นทั่วประเทศนะ ดังนั้นประชาชนจะไม่ยอมแพ้ก็ขอบคุณแทนทุกคนที่ยืนหยัดต่อสู้ เป็นคนเท่ากันมีจิตวิญญาณเลือดเนื้อเหมือนกันมีลูกหลานที่ถูกอุ้มหายก็รักชีวิตมีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันกับเราเพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพื่ออนาคตของบางกลอยแต่เป็นเพื่ออนาคตของทุกคนที่ถูกกดขี่ พอคุณธนาธรพูดเสร็จเนี่ยนะครับก็เนี่ยลงพบปะเยี่ยมเยียนผู้ชุมนุมมีคนมาชูสามนิ้วถ่ายรูปกันหลังจากนั้นคุณธนาธรก็เดินจากจุดนี้ต่อไปที่หมู่บ้านทะลุฟ้าของกลุ่ม People Go Network ที่เขาจัดตั้งหมู่บ้านร่วมชุมนุมเรียกร้องอันนั้นข้อเรียกร้องเขาจะเป็นเรื่องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองปล่อยเพื่อนเราอะไรต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้เกี่ยวกับกับตรงส่วนของบางบางกลอยตรงนี้อันนี้คนละอันกันแต่ว่าคุณธนาธรไหนๆมาแล้วก็เลยเดินเยี่ยมไปเลยนะฮะทั้งสามจุด
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ